Hotline Thailand.
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology 1999 จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ข่าวดีมีให้ดู เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2564 ณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ถนนเพชรบุรี กรุงเทพมหานคร โดยมีนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือสทท.นางพิทยาวรปัญญาสกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานเครดิตการ์ด บริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTC และนางนันทิยาอังคณาการ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารความสุขและความสัมพันธ์ลูกค้า บริษัท True Digital Group จำกัด ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลง ในความร่วมมือโครงการห้างททท. Tourism Department Store โดยมีเป้าหมายเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาขยายช่องทางการตลาด การประชาสัมพันธ์ และสร้างโอกาสในการขายสินค้าการท่องเที่ยว ให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทั่วประเทศ จนนำไปสู่การเดินทางท่องเที่ยว ทาง www.tourismthailand.org/tourismdepartmentstore ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว ที่สทท.ได้คัดสรรพิเศษ การันตีความคุ้มค่า และปลอดภัยด้านสุขอนามัย มาให้นักท่องเที่ยวที่มีความสนใจสินค้าการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ได้เลือกซื้อกันที่หมุนเวียนสับเปลี่ยนไปตามทีมส่งเสริมการท่องเที่ยวในแต่ละเดือน ทั้งนี้ททท.และหน่วยงานพันธมิตรยังได้ผนึกกำลังในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดเพื่อกระตุ้นการใช้จ่าย ผ่านการจัดแคมเปญช็อปคุ้มทุกเรื่องเที่ยวบนเว็บไซต์ห้างททท.กับบัตรเครดิต KTC การจัด mobile booth และ live streaming ผ่าน Facebook โดยผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารรวมไปถึงรายละเอียดข้อมูลดีลพิเศษต่างๆ จากโครงการได้ทาง www.tourismthailand.org/tourismdepartmentstore หรือ Line OA @TAT Department Store
ทำแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ เป็น Marketplace เพื่อให้ ผู้ประกอบการนำสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวมาลงไว้ในห้างททท.เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เลือกสรรสินค้านะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ แล้วก็ทางเราททท.ได้รับความร่วมมือจากสภาอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็ทาง KTC ที่ให้ส่วนลดพิเศษ top up จากปกติ แล้วก็ได้ทาง True นะคะ เป็น ช่วยในการประชาสัมพันธ์เจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของทางเครือข่ายทรูด้วยค่ะ
ในความร่วมมือครั้งนี้นะครับ เป็นการนำสินค้าดีๆทั่วไทยนะครับที่ถูกการันตีมาจากนายกท่องเที่ยวทั่วประเทศนะมารวมกันสินค้าพรีเมียมดีๆเรือยอชต์ดีๆราคาพิเศษมากมายเพราะว่าห้างททท.ททไม่ได้ทำธุรกิจสททก็ไม่ได้ทำธุรกิจฉะนั้นไม่มีต้นทุนค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยและมีพันธมิตรอย่างดีนะครับระหว่างทรูแล้วก็ KTC เนี่ยมามอบอีกเยอะแยะมากมายผมถือว่าเป็นนิมิตหมายใหม่ของวงการท่องเที่ยวที่เริ่มต้นที่มีซื้อขายบน Travel ออนไลน์ ผมอยากเรียกว่า Travel Online Expo เลยนะครับห้างทท.เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่พี่น้องไทยทั้งประเทศสามารถมาเลือกซื้อมาเลือกคัดสรรสินค้าดีๆถูกๆช่วงนี้ ชวนพี่น้องทั้งประเทศนะเข้ามาลองเยี่ยมชมดูนะครับห้างททท.ครับฝากด้วยครับ
Hotline Thailand.